ตื่นเต้นไหมครับคุณจูปิเกล
ครับ ง่วง
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง TeamDirected ผมทีมอีกแล้วนั่นเองนะครับวันนี้เราจะออกเดินทางไปที่โตเกียวนะครับไปที่งานไดวันกระไซรอบที่สองนั่นเองครับ
ผมรอบแรก
เดี๋ยวรอรับชมได้เลยนั่นเองนะครับ
คลิปนี้นะครับผมกับจูบิเกลได้ออกเดินทางไปที่โตเกียวนะครับเพื่อถลุงเงินเพื่อซื้อการ์ดอีกแล้วนั่นเองนะครับ
โดนผีพนันเข้าสิงครับ
ครับผม เพราะผมสายสุ่มโปเกมอนอยู่แล้ว
ไม่ใช่แค่นั้นเราได้แวะไปช็อปของ Vanguard อย่าง Vanguard Store อีกต่างหากครับ
เจอคนทิ้งไว้ครับคิดว่ามีการ์ดอยู่ไหมคุณจูปิเกล
ลองเปิดดู
แน่นอนครับว่าทริปเที่ยวญี่ปุ่นในรอบนี้จะสนุกและก็มันแค่ไหนก็เดี๋ยวรอติดตามชมได้ใน vlog ญี่ปุ่นคลิปนี้ได้เลยครับ
แม่หน้าง่วงมากครับคุณจูปิเกล
นอนไม่หลับอีก
เอา
ลุงข้างๆกูไม่เบียดกูจังเลยเนี่ยเบียดทีตื่นทีนึง
ตอนนี้เราก็มานั่งรอรถไฟนะครับหลังจากเอากระเป๋าเสร็จเรียบร้อยแล้วแม่เราไม่ต้องรอกระเป๋าตรงสายพานเลยครับคุณจู
เขายกให้เราบริการดีครับ
โอ้โห
ต้องสปอนหน่อยครับ เอ ไอ เอ ใช่ปะเอ้ย
ซิปแอร์ซิปแอร์ครับซิปแอร์
ไอ้คิดแต่ A อย่างเดียวเลย
ขอโซยมื้อเช้าก่อนนั่นเองนะครับก็คือนี่ผมซื้อเป็นโอนิกิริมาครับอ๋อคุณกินหงไทยเป็นอาหารนะครับ
ลองผมนี่ชุดข้าวปั้น มันมีข้าวปั้น มีไก่คาราเกะไส้กรอกกับเนี่ย อันนี้อิ่มแน่ แต่ผมเป็นคนกินเยอะไง ก็เลยต้องซื้ออันนี้
อุ้ยไส้ไส้ไส้เกือบหล่นนี่มา อืม อืม ไส้เน้นๆไส้เน้นๆ ถือว่าไม่เร็วครับถือว่าไม่เร็วเลย
แน่นอนครับว่าก่อนอื่นเลยนะครับเราก็เตรียมตัวออกเดินทางออกจากสนามบินนาริตะซะก่อนนั่นเองครับเพื่อที่จะไปที่จุด stop แรกของเรานั่นเองครับก็คืออากิฮาบาระนั่นเองนะครับผม
นี่รอบนี้เราเต็มตัวมาดีครับ บัตรสปอนจากหม่อมแม่นี่ครับพอดีแม่ผมเพิ่งไปฟุกุโอกะมาครับก็เลยซื้อบัตรมาก็เดี๋ยวลองติดกันเลยแล้วกันนะครับว่าจะติดได้หรือเปล่า โอเค โอเคครับตอนนี้เราก็มาแวะอยู่ที่อากิฮาบาระนั่นเองนะครับเพราะว่ากะว่าจะเดินแวะร้านการ์ดด้วยแล้วก็หาของกินด้วยนะครับเพราะว่านี่ก็หิวแล้วนั่นเองนะครับถึงจะกินข้าวปั้นรองท้องไปก็ตามก็เดี๋ยวเดินกันไปก่อนแล้วก็เดินแวะชมสักหน่อยแล้วค่อยไปเช็คอินที่โรงแรมนั่นเองนะครับผม อากาศแบบสุดยอดมากอากาศน่าเดินวิ่งจ็อกกิ้งมาก
แน่นอนว่าไหนๆก็แวะที่อากิฮาบาระแล้วครับจุด stop แรกที่เราจะไปกันก็คือตึกเรดิโอไคคันนั่นเองครับซึ่งเราว่าข้างในตึกนี้ก็มีของขายเกี่ยวกับ Vanguard เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนั่นเองนะครับอย่างร้านนี้ครับร้าน Hobby Station นะครับก็มีเจ้าลีเอลแบบปิดตาด้วยนั่นเองครับและแน่นอนว่าร้านที่สองที่เราแวะไปนะครับก็คือร้าน Big Magic ครับที่แน่นอนว่าร้านนี้ก็มี supply เด็ดๆมากมายเลยนั่นเองนะครับนี่ครับได้เจอกับสลิปเนวาน่าร่างแรกด้วยและไม่ใช่แค่นั้นครับยังเจอการ์ดนะครับที่ผมหาไม่ได้ในไทยอีกนั่นเองครับก็สอยเลยแล้วกันนะครับ
โซโลมอนอีกสองใบที่ขาดนะครับเพราะว่าผมซื้อมาเพื่อที่จะมาถ่ายคอนเทนต์เกี่ยวกับ collabo เอบิสึนะครับกะว่าจะถ่ายเป็น รายการ Exclusive อี พี ต่อไปนะครับ ตอนแรกมีอยู่แค่สองใบครับ ตอนนี้ก็ได้มาอีกสองใบ ก็คือทำให้เอบิสึเล่นง่ายเยอะเลยครับ ถือว่าดีมากๆครับคุณสอยอะไรมาบ้างครับเพราะว่าไทยไม่มี
ครับ นี่ครับ
นี่แบงค์ไมล์เน็กซัส
แบงค์ไม้เอามาดูครับเอามาดูเล่นแล้วก็มีรีฟิสโตแล้วก็ตัวเกรดสามของฮีโร่ครับผม
โดนผีพนันเข้าสิงครับ
โอ้ยผมสายสุ่มโปเกมอนอยู่แล้วผมชอบ
คุณจะสุ่มอันไหนครับ
อันห้าร้อยเยนอ่ะ นี่คืออะไรไม่รู้โคตรมั่วใบแรกก็ลุงลุงที่ไหนไม่รู้ ไม่รู้ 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 อ้าวโหขาวสามห้าใบเลยเหรอ
สแกม
เออว่าสเกมอ๋อนี่ไงหนึ่งถึงห้าใบ มีโอกาสที่มึงจะวืดอย่างนี้
ไม่เป็นไร
ลองให้รู้จะได้รู้ว่าตัวอื่นมันน่าจะเป็นอย่างนี้เหมือนกัน
เดี๋ยวผมลองมาสุ่มยูกิบ้างครับ เผื่อได้ เอช พี Little Knight นะครับ มา เรามาดูกันเลยดีกว่าครับ ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยเหมือนจะมีหนึ่งใบ
ออกออกความความ ปุ๊บ อ่า ปึ๊ชอืม
อันนี้คือตายไหมไม่รู้อะ
ตาย ตายแหละ แต่ก็ไม่แย่ อ่ะ
อันบนอะอันไหนก็ได้
นี่ การพนันไม่เข้าใครออกใครนะครับ
มีใบเดียวไม่มีสองใบ
เฮ้ย
อันนี้เอสเปค
เป็นสเปคว่ะ
แต่ว่าเนี่ย โอ้โห สเกม
แกม
ถ้าเลือกเปิดอะเลือกเปิดอะไรอย่างเงี้ยดีกว่านี้ที่แบบได้แต่การ์ดขาวอะ
นี่เมนไทโกะอุด้งครับ ของมารุกาเมะเซเมงครับ เพราะว่าที่ไทยไม่มีแล้วนั่นเองนะครับ
แน่นอนว่ามื้อกลางวันที่ผมสั่งก็คือเมนไทคามาตามะอูด้งนะครับพร้อมกับเทมปุระปูอัดนะครับแน่นอนครับว่ารสชาติเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยครับอืมแน่นอนว่าอร่อยมากๆเลยนั่นเองนะครับผม
ผมจูปิเกลสั่งแบบเดียวกับผมเลย
อ๋อเหรอผมเพิ่งรู้ ผมยังไม่รู้เลยของคุณสั่งอะไร อืมอร่อย อร่อย
หลังจากที่เดินเล่นกันหอมปากหอมคอแล้วนะครับผมกับจูบิเกลเลยตัดสินใจนะครับที่จะกลับไปที่โรงแรมก่อนนะครับเพื่อฝากกระเป๋านะครับแล้วก็เตรียมตัวออกเดินทางไปที่อากิบะกันอีกรอบหนึ่งนั่นเองนะครับ
โอเคครับ ตอนนี้ก็ฝากกระเป๋าที่โรงแรมเสร็จไปที่เรียบร้อยนั่นเองนะครับ ก็เดี๋ยวตอนนี้เรากำลังจะ เดินไปที่ รถไฟกินซ่านะครับ เพื่อที่จะนั่งไปอากิบะนั่นเองนะครับเป็นไงบ้างครับคุณจูบิเกล
ร้อน เย็นแต่ร้อน
เย็นแต่ร้อน
เอองงไหม
เออ งงเหมือนกันครับ อากาศร้อนใช้ได้ พวกเรากำลังเดินกลับไปที่หน้าสถานีอากิบะครับ เพราะว่าไปแวะตรงโดราตรงห้างบิโตะนั่นเองครับ เพราะว่ามันเปิดบ่ายโมงไง ถ้าเกิดเราเดินไปอีกแป๊บเดียวก็น่าจะใกล้เปิดแล้วครับ ก็เราก็เดินตรงกันไปเลยดีกว่า <laughs> นั่นเองนะครับ
แน่นอนว่าการเดินทางมาอากิบะรอบสองรอบนี้ครับมีเพื่อนร่วมทริปด้วยอีกหนึ่งคนนะครับก็คือชุนนะครับซึ่งเป็นตัวแทนจากงาน บี ซี เอส World สองพันยี่สิบห้า ใน format Premium ครับโดยแน่นอนว่าจุด stop แรกครับก็คือตึกบิโตะครับซึ่งด้านบนนะครับก็จะมีการัชกับโดรัสตานั่นเองนะครับ
นี่ครับ ถอยมาแล้วครับกับการ์ดในโดรัสตะนะครับ นี่ก็ซื้อแค่เฉพาะไอ้ใบที่เราหาไม่ได้ในไทยนะครับ เพราะว่าในไทยไม่ขายเราได้เองครับใช่ไหมคุณจูปิเกล
ใช่ครับ
อย่างที่โคโลโคโลอะไรเงี้ยหายากที่หายเลย
ก็ไปละร้อยอ่ะก็ถือว่าโอเคอยู่เดี๋ยวให้พวกคอมมอนเข้าไปหาที่ไทยเอา
เฮ้ย นี่ครับ เจอคนทิ้งไว้ครับ คิดว่ามีการ์ดอยู่ไหมคุณจุปเกล
ลองเปิดดู
Do you think there is a card inside?
Maybe.
เฮ้ย เปิดแล้วเขาจะด่าวะ โอ้
โอ้
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
เศษโละเศษโละเศษโละ trash เป็นไงบ้างคุณจุเปียวผมพาหลายร้าน
ได้แบล็ค
ได้ black
คนดำอยากเล่นคนดำมาก
ส่วนผมก็ได้ของที่
คุณได้พีจีแล้วนี่
หายาก
เอาคุณใส่งานแข่งเลยปะเนี่ย
ใส่งานแข่งบ้างเลย คุณจูปิเกลเดี๋ยวผมจะพาร้านที่แบบของเด็ดนะครับ
ครับ
ชื่อร้านว่ากาด้งนะครับ
กาดอน
ไม่ใช่กาดอน กาด้นกาด้นก็คือการ์ดแล้วก็คำว่าดอน เออ
กาดอน เออ
เออช่างแม่งนะนี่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 ลายลายนี้ ลายนี้
แน่นอนว่าหลังจากที่เราไปแวะกาด้งกันนั่นเองนะครับเราก็ออกเดินทางไปที่จุด stop ต่อไปครับเพราะเปิดพอดีกับ Vanguard Store นั่นเองนะครับแน่นอนครับว่าสำหรับใครนะครับที่เป็น card fighter นะครับและชอบเล่น Vanguard ผมแนะนำให้มาที่นี่เลยนั่นเองครับเพราะว่าที่นี่ครับก็มีโซนโชว์จัดแสดงด้วยนะครับของ cardfight Vanguard นะครับของภาค Device ด้วยนะครับและก็รวมถึงการ์ดภาคเก่าๆ ดี เอส อาร์ ทุกแบบครับก็ตั้งโชว์อยู่ที่นี่ด้วยนั่นเองนะครับ และแน่นอนว่าช่วงที่ผมไปนะครับเป็นช่วงจัดกิจกรรมพอดีนะครับซึ่งเป็นกิจกรรมนะครับงานวันเกิดของนาโอกับจินคินะครับเพราะว่าทั้งสองตัวละครนี้เกิดวันเดียวกันนั่นเองนะครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับร้านนี้ก็ยังจำหน่ายสินค้าเกี่ยวกับ cardfight Vanguard เยอะแยะมากมายเลยครับไม่ว่าจะเป็น sleeve นะครับและรวมถึง playmat ด้วยนั่นเองนะครับผมแน่นอนว่านี่ก็คือป้ายแสดงความยินดีนะครับที่เหล่าแฟนคลับนะครับมาเขียนเซอร์ไพรส์ครับแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นครับที่นี่ยังมีขาย standee ด้วยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแบบ ใครที่เป็นสายสะสมตัวละครนะครับต้องแวะมาอย่างยิ่งเลยนั่นเองนะครับแน่นอนว่าไหนๆก็มาแล้วก็ถ่ายรูปเก็บเป็นที่ระลึกหน่อยแล้วกันนะครับคุณจูบิเกล
ได้ครับได้เลย
ไปเลยเหรอ
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
โหได้ booster วะ อยากได้ของมากกว่า
เปิดมาเอสเปก
บาร์คุคุณไม่คุ้มเลย
บาร์คุคุณ
ไม่คุ้มเลย
คุณยังไม่เคลียร์อีกเหรอ
ผมหมุนเรื่อยๆออกมานี่หมุนเรื่อยๆผมเตรียมงบไปหมุนอยู่ คนเราอ่ะลบสิบครั้งต้องชนะสิบครั้ง
อ่ามามา
ทำไมมันต้องได้ซองอีกแล้ววะกูอยากได้ของมากกว่า
ผมว่าไอ้ที่การันตีได้เป็นการันตีฟอยล์ป่ะซอง
เออ ไหนอะ
โบ
ไอ้
เจ๊ง
เจ๊งดิ
นี่คุณจูปิเกล
ครับ
หวยคุณแดกไม่เป็นไรผมพานี่ไปก่อนนี่ร้านการ์ดโทยะนะครับ
การ์ดวิงส์
นี่ร้านการ์ดโทยะนะครับกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ
จุดต่อไปที่ต้องมาแน่นอนอยู่เลยครับก็คือร้านการ์ดวิงนั่นเองนะครับหรือก็คือร้านการ์ดเสียโทยะที่เราชอบแซวกันบ่อยๆนั่นแหละครับแน่นอนว่าร้านนี้ก็มีสินค้าเกี่ยวกับ Vanguard แล้วก็ของเด็ดๆอีกมากมายนะครับแล้วก็แน่นอนครับว่าในช่วงวันนี้นะครับเราก็เดินทางไปร้านค้าหลายร้านมากๆเลยนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแบบเดินรอบนี้คือเต็มอิ่มสุดๆเลยครับ
เหนื่อยมากครับซื้อกันหลายอย่างเหลือเกินครับวันนี้
เฮ้ยรอสัน
รอสัน
รอสันน่าจะมีที่นั่ง
อุ้ยแหม่ดูท่าไอจูมันน่าจะเหนื่อยแล้วครับก็
ปกติ
เดี๋ยวหาที่นั่งพักก่อนแล้วก็เดี๋ยว หาทำอะไรเรื่อยเปื่อยกันต่อดีกว่านั่นเองนะครับ
หลังจากที่เรานะครับได้ออกเดินทางไปหาที่นั่งพักนะครับผมกับชุนนะครับก็เลยตัดสินใจนะครับที่จะมาเล่น Vanguard กันขำๆนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าแบบถือว่าแบบเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้ที่ดีไม่น้อยเหมือนกันนั่นเองนะครับผม
Do you manage to open it?
Yeah.
Wow.
What? Yuika, so powerful.
โอ้
See how Yuika going straight into Highlander.
Yeah, Highlander ยูกะโอ้โอ้โอ้
Um, hold on.
โอ้โอโนลี่
I have the S P one at home.
อ๋อ เอส พี one at home
Yeah.
โอ้โห Oh wait, this is S P right?
S P. There's more S Ps, just some of them are the cheaper S Ps.
อืม
And some S Ps are coming in the mail.
โอเคโอ้โห
Yeah, there's more S Ps at home.
ว้าว
They just never came in time.
นี่ บี ซี เอส สองพันยี่สิบสาม อืมจัด
หลังจากเปิดซองกันเสร็จแล้วเราก็มาสู้กันต่อครับแน่นอนว่าผมก็จิก deck ของคุณจูบิเกลนะครับมาสู้กับชุนนั่นเองครับก็คือ deck อิเลกิมาหรือ deck ค้างคาวนั่นเองครับแน่นอนว่า deck นี้ครับไม่ต้องถามถึงผลลัพธ์นะครับชนะแน่นอนนะครับเรียกได้ว่าชุนตายคาเกรดสองเลยนั่นเองนะครับ
โอ้ มังกี้
I got this so wrong.
Ape deck monkey deck
แน่นอนว่าก็ตอนนี้ก็ช่วงเย็นแล้วครับผมกับจูบิเกลกับชุนเองก็หิวข้าวมากๆครับก็เลยตัดสินใจเดินกลับไปที่ร้านโคโค่ที่ไม่ใช่อิชิบันยะนะครับซึ่งจะมากินแฮมเบอร์กสุดแสนอร่อยแน่นอนครับว่ารอบนี้ก็สั่งเป็นแฮมเบอร์กแพ็คคู่เลยครับที่เด็ดมากๆเลยนั่นเองนะครับ
โอ้ thank you เบ๊
ครับ น่ารักดีว่ะ
ไปหยิบอันบนไปหยิบอันล่าง
อร่อยอยู่ สั่งเหมือนคุณนะ
หลังจากทานมื้อเย็นเสร็จนะครับผมกับชุนนะครับก็แยกทางกันนะครับและผมกับจูบิเกลก็กลับโรงแรมไปนอนนั่นเองครับแน่นอนครับว่าใน part ต่อไปนี้ครับผมกับจูบิเกลจะไปแวะร้านสตาร์บัคที่ใหญ่ที่สุดในโลกที่อยู่ที่โตเกียวครับ
น่าเป็นกาแฟที่แบบอร่อยเกือบที่สุดในชีวิตผมที่ผมเคยกินเลยครับ
และก็รวมถึงกับการเดินเที่ยวชิบูย่านะครับไม่ว่าจะเป็นโปเกมอนเซ็นเตอร์และก็ตามล่าหาพิกัดร้านลับต่างๆนะครับที่ซุกซ่อนอยู่ในชิบูย่านั่นเองครับเรียกบอกได้เลยว่าโอ้โหเยอะพอตัวเหมือนกันครับ
เหมือนเขาที่นี่จะมีร้านลับนะครับ
ร้านลับอีกเหรอ
ใช่
คุณมีร้านลับกี่ร้านเนี่ย
ชื่อ ไม่รู้ที่นี่ร้านลับเยอะมาก
แน่นอนว่า อี พี ต่อไปนี่ก็คือเดินเที่ยวและช็อปเดือดกว่านี้แน่นอนครับจะเป็นอย่างไรและมันแค่ไหนก็เดี๋ยวรอติดตามชม vlog part ต่อไปได้เลยนั่นเองนะครับผม